สำหรับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารของตั๊กแตนนี่ครับพี่น้องครับนี่นะ นอกจากนะครับนี่เฮาใส่หญ้าแล้วนี่ครับนี่ ซึ่งหญ้าก็มีหญ้าหลายประเภทนะครับ ที่ตั๊กแตนสามารถสิกินได้เนาะนอกจากหญ้าชนิดต่างๆนะครับ ที่ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับก็สิเป็นการทดสอบนะครับ ผมนี่อีกพืชชนิดหนึ่งนะครับเฮาสิมาทดสอบนะครับว่าตั๊กแตนปาทังก้าของเรานั้นนะครับสามารถสิกินพืชชนิดนี้ได้บ่นี่คือพืชนะครับที่เฮาสิทดลองนะครับในการสิเอาไปเป็นอาหารของตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนของเฮาสิกินหรือบ่นะครับเอาเฮามาเบิ่งกันใกล้ๆครับผมนั่นเอานี่ครับพี่น้องครับนี่พืชชนิดนั้นก็คือนี่ครับพี่น้องครับนี่ ไผ่นะครับผมอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับ ที่มีชื่อว่าไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าไผ่ตงลืมแล้งครับพี่น้องครับพี่น้องซึ่งมีลักษณะใบนี่ป๊าดใบใหญ่คักปันยังครับผมพี่น้องครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่ทีมงานเท่ากับเกียวนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เนาะ เต็มขั้นรถเลยทีเดียวนะครับสำหรับไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าตรงลืมแรงของเรานะครับผมนี่เนาะ เอาส่วนเอาไปให้ตั๊กแตนแล้วตั๊กแตนสิกินหรือบ่กินสิกินดีขนาดไหนนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผมอุ้ยพี่น้องครับเต็มรถเลยอัดยัดเลยทีเดียวครับ เอาครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับผมจากช่องแฮปปี้ตั๊กแตนครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ของตั๊กแตนนี่ครับพี่น้องครับนี่นะ นอกจากนะครับนี่เฮาใส่หญ้าแล้วนี่ครับนี่ ซึ่งหญ้าก็มีหญ้าหลายประเภทนะครับ ที่ตั๊กแตนสามารถสิกินได้เนาะแล้วก็หญ้าที่พ่อพี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่นี่เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตั๊กแตนกินดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ พี่น้องครับนี่เนาะนี่คือลักษณะของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ พี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับนี่มาเบิ้งนะครับ ผมนี่ลักษณะของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ผม ในการตีให้ตั๊กแตนเนาะ เออ เอานี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอามาเบิ้งกันนะครับ ผมเอานี่นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่ ให้พี่น้องป้องปายได้ได้เบิ้งกันครับผม โอ้ยเป็นแต่สอนให้ครับนี่สำหรับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมนี่ในการให้เนาะ นี่ก็คือลักษณะของ สภาพของโรงเรือนของแฮปปี้ตั๊กแตนของเราเนาะ เอาครับพี่น้องครับนอกจากหญ้าชนิดต่างๆนะครับ ที่ผมได้เว่าจาไปแล้วนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับ ผมนี่อีกพืชชนิดหนึ่งนะครับเขาสิมาทดสอบนะครับว่าตั๊กแตนปาทังก้าของเรานั้นเนี่ยครับสามารถสิกินพืชชนิดนี้ได้บ่นะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับเราไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับเฮาก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ครับโคกหนองนาธามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งเป็นบริเวณที่หนุ่มขวัญชัยวัชเกษตรนะครับมาทำนาอยู่ที่นี่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่เนาะนี่คือพืชนะครับที่เฮาสิทดลองนะครับในการสิเอาไปเป็นอาหารของตั๊กแตนนะครับว่าตั๊กแตนของเฮาสิกินหรือบ่นะครับเอานี่ครับพี่น้องครับนี่พืชชนิดนั้นก็คือนี่ครับพี่น้องครับนี่ ไผ่นะครับผมอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับ ที่มีชื่อว่าไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าไผ่ตงลืมแล้งครับพี่น้องครับพี่น้องซึ่งมีลักษณะใบนี่ป้าดใบใหญ่คักปันยังครับผมพี่น้องครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่เนาะซึ่งตอนนี้ครับผมนี่นี่อยู่ก่อเดียวครับผมนะ ใบอัศจรล่อหันเลยทีเดียวนะครับเอาบัดที่นี่มาเบิ่งทีมงานของเฮาครับผมนี่ ในการสิตัดเอากิ่งไผ่นะครับผมนี่เนาะเพื่อสิเอาไปเป็นอาหารนะครับ ให้กับตั๊กแตนของเรานะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับเอาไปลุยกับทีมงานกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่ทีมงานเท่ากับเกียวนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เนาะ เต็มขั้นรถเลยทีเดียวนะครับสำหรับไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าตรงลืมแรงของเรานะครับผมนี่เนาะ เอาส่วนเอาไปให้ตั๊กแตนแล้วตั๊กแตนสิกินหรือบ่กินสิกินดีขนาดไหนนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผมอุ้ยพี่น้องครับเต็มรถเลยอัดยัดเลยทีเดียวครับ
ค่ะสำหรับไผ่ตรงลืมแล้งเนาะค่ะที่เฮาได้ไปเอามาเนาะค่ะจากข้างนอกเฮาสิมาให้ตั๊กแตนเบิ่งว่าตั๊กแตนเขาจะกินดีบ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหญ้าหวานอ่าคันเขากินโตนี้เนาะค่ะก็สิซอยเฮาลดต้นทุนของหญ้าหวานไปได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้หาง่ายมากๆเลยค่ะ นำข้างทางจังซี่เนาะค่ะที่เฮาไปเอามาอยู่สวนเฮาเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะหลังจากที่เฮาเอาให้ตั๊กแตนนะคะจะเห็นได้ว่าเขากำลังกัดกินค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ กินดีคือกันค่ะ กินดีบ่แพ้หญ้าหวานอิสราเอล ค่ะ นี่กินบักคักเลยค่ะ เอาลงปุ๊บนี่เขาก็แล่นเขามากินเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะซอยลดต้นทุนของหญ้าหวานอิสราเอลได้ดีมากๆเลยเนาะค่ะ ทุกคน เพราะว่าหญ้าหวานเฮาตอนนี้ก็ตัดมาเกือบเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ อันเขาปงบ่ทันไหมค่ะ ก็เลยเอาตัวนี้มาซอยลดต้นทุนค่ะ